ต้นเชอร์รี่ป่าพี่น้อง อันเนี้ยขมขมเด้ ข่อยเด็ดลงมาแล้วนะ เอาหน่วยแดงลงมากินกับขม ขมเห็นไหมพี่น้อง ลูกสาลี ลูกสาลี ปลูกด้านนอกนั่น นะเขาเจ้าปลูกเป็นทางยาวไปเลย เป็นต้นเตี้ยๆสองข้าง แถวนี้เขาเจ้าเฮ็ดให้งามสวนน่ะ โอ้ เห็นไหม งามเนาะ ถ้าแม่นอั่นปีหน้า หมู่เจ้าอันสละสิทธิ์น่ะเอิ้นข้อยเด้อข้อยสิมาเช่าแถวนี้ หรูหราหมาเห่าทางเข้าตาหน่าย หรูหราดีดีพี่น้อง โอ้ มีฮอดองุ่น แต่ว่าบ่งามส่ำของข้อยดอก เห็นไหมเขาเจ้าเฮ็ดให้ โอ้ ปลูกดอกไม้เฮ็ดเป็นสวน ใช้อั่น เช่าสวนเพื่อมาปลูกหญ้านี่มันบ่ได้เดะพี่น้องเบิ่งแหน่มีทั้งต้นหญ้าทั้งต้นสน บัดสวนของข้อยบ่มีฮอดหม้องหายใจ ต้นผักข้อยแหย่กันแล้วแหย่กันอีกอยู่ อันอันเบี้ยมันเดะเบี้ยมันแหย่กันเดี๋ยวข้อยอั่น ข้อยว่าแต่ข้อยลงเบี้ยผักปึ๊บนี่โอ๊ย บ่ได้หายใจพู้นล่ะแผ่นดิน เห็นไหม งามเนาะ โอ้ย มาเบิ่งสวนแถวนี้มันเขาเจ้าเฮ็ดแบบว่า แข่งกันตาหน่ายเลยพี่น้อง แข่งความงาม ด้านนอกของข้อยมีอั่น มีข้อยอยู่ผู้เดียวเฮ็ดสวนน่ะ บืนเฮ็ด ย่างไปย่างมาย่างมาสอดสวนแอปเปิลข้อย ไปเบิ่งกันนะดกบ่ปีนี้ เนี่ยพี่น้อง ว้าว ปีนี้แอปเปิลดกตัวนี้ เป็นตาได้กินแท้ เอ้า เขาเจ้ามีเอาอุปกรณ์มาทิ่ม โอ๊ย ข้อยคือมาโชคดีอีกแล้วพี่น้อง เก็บไปแม่ละกบ อ๋อพี่น้องเขาเจ้าเอาแนวมาทิ่ม อันสิ่งที่ข้อยกำลังอยากได้ข้อยสิไปเฮ็ดร้านมะเขือเทศข้อย เบิ่งแหน่นี่ มีแต่แนว นี่ ป๊าด โอ้ มีแต่แนวที่ข้อยอยากได้ ป๊าดบ่เสียเงินดอกข้อยบัดทีนี้ เอาเอาสั้นไว้ก่อน เอาอันใหม่ อันนี้นำนี่ เออ โอ้อันนี้หักแล้วแต่ว่าเอาไป อุ๊ย คือดีแท้ เอาไว้เป็น ใส่มะเขือเทศ อันนี้นะ ไปไปเป็นฮ้านมะเขือเทศนี่ ปบเลโตมัสนี่แหม หก อันนี้ได้ ข้อยคือโชคดีแท้ ข้อยกลับไปเฮ็ดสวนใหม่ก่อนเด้อพี่น้อง ข้อยบ่ทันได้กลับบ้านดอก ข้อยสิเอานี่ ตอนแรกข้อยสิกลับบ้านแล้วเดะนี่ ข้อยสิเอานี่กลับไปเฮ็ดหม้องร้านมะเขือเทศ ไปกันเด้อ แหม บ่ต้องไปเสียเงินซื้อแล้วพี่น้อง ข้อยนี่ซะแม่นโชคดีแท้ อ๋อ นี่ไง ที่ข้อยสิเฮ็ดนั่นน่ะ เขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้ ใส่ขา ใส่อันนี้ ใส่อันนี้ ก็กลายเป็นหลังคาเลย ใส่จักอันล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เออ งอแล้วนะ บ่น่าสิ อั่น อยู่ได้โดนละ อืม ข้อยอยากเฮ็ดไอ้ซุ้มไคซางแบบนี้ อืม อืม สวนเพิ่นแหม สวนเพิ่นน้อยน้อย สั้น ทั้งสั้นทั้งน้อย เน้นความสวยงาม